ขอบคุณครับรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาเสวนาในวันนี้ครับ อาจารย์รุ่นพี่ผมพูดไป ค่อนข้างควบคุมมากครับ <laughs> ก็ ผมเนี่ยเตรียมมาเป็น point สั้นๆครับแล้วก็อยากจะเป็นตั้งประเด็นมากกว่าให้เสวนา กันต่อครับ ผมก็ได้อ่านงานอาจารย์นิธิซึ่งปกติแล้วเนี่ย ผมเองเนี่ยไม่ได้ familiar เท่าไหร่เพราะว่าเป็นนักวิชาการสายการต่างประเทศมาตลอดก็เลยได้เพิ่งมาอ่านงานของอาจารย์จริงๆก็ในรอบนี้ครับ อาจารย์เนี่ยพูดถึงที่อาจารย์ประจักษ์พูดไปแล้วก็คือเรื่อง patrimonial state ก็คือรัฐ สมบัติส่วนตัว กับรัฐสมัยใหม่ การความจำเป็นของประเทศไทยที่จะต้อง move จาก patrimonial state ไปเป็นรัฐสมัยใหม่ แล้วอาจารย์ก็พูดอีกว่า ความจำเป็นของการที่จะต้อง move จาก กองทัพอาณานิคม ก็หมายถึงกองทัพที่โฟกัสกับการที่จะต้องควบคุมอำนาจภายในประเทศ ไปเป็นกองทัพแห่งชาติที่ทุกคนรู้สึกมีส่วนร่วม มันทำให้ผม คิดถึง เรื่องหนึ่งครับผมเนี่ยเคยใช้ ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศค่อนข้างเยอะ แล้วก็เคยพูดประเด็นนี้ไปแล้วเรื่อง ความแตกต่างระหว่าง คำว่า nationalism ก็คือชาตินิยมกับ patriotism หมายถึงความรักชาติ ซึ่งผมคิดว่าสังคมไทยในปัจจุบันเนี่ย เป็นสิ่งจำเป็นมาก ๆ ที่ เราจะต้องนิยามความเป็นไทยใหม่ นิยามความเป็นไทยให้กว้างกว่าความเป็นชาตินิยมในแบบเดิม ไม่ใช่ด้วยเหตุผลด้านประชาธิปไตย ไม่ใช่ด้วยเหตุผลด้าน human rights แต่เป็นเหตุผลเรื่อง survival ความเป็นอยู่ของประเทศของเราเองในอนาคตด้วย ผมหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า รัฐไทยเนี่ย หมายถึงในยุคปัจจุบันเนี่ยเรากำลังจะเป็น aging society ก่อนที่เราจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ซึ่งต่างจากญี่ปุ่น ต่างจากสิงคโปร์ซึ่งกำลังจะเป็น aging society เหมือนกัน เป็นสังคมสูงวัยแต่เขาพัฒนาแล้ว เพราะฉะนั้นการที่เราไม่เปิดกว้างเพื่อให้ใครก็ตามเนี่ยในที่สุดแล้วเนี่ยเขาจะสามารถรู้สึกถึงความเป็นไทยได้ การที่มีเด็กพม่า แล้วมีโรงเรียนสอนแล้วเขาร้องเพลงชาติพม่าแล้วเราปิดโรงเรียนเนี่ย แทนที่จะสอนภาษาไทยเขาแทนที่จะทำให้เขารู้สึกมีส่วนร่วม เพราะว่าเขาก็อยู่ในประเทศเราอยู่แล้วเนี่ยแทนที่ไปตัดโอกาสความสามารถในการพัฒนาตัวตนของเขาเนี่ยมันจะเป็นข้อเสียและเป็นผลประโยชน์ ผลเสียต่อ เสียโอกาสของประเทศเราในการพัฒนาได้ ตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งคือในรอบ migration ที่เข้ามาในรอบหลังเนี่ยครับประชากรพม่าเนี่ยไม่ใช่แค่แรงงาน ปกตินะครับอันนี้เป็นหมอเป็นนักธุรกิจเป็น lawyer ที่เอาส่งลูกมาเรียนในเชียงใหม่ ถ้าเรามีนิยามของความเป็นชาติที่กว้างขึ้นเนี่ยแล้วเขาสามารถมองตัวเอง เป็นคนไทยได้ในอนาคตมาช่วยสร้างประเทศไทยเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถอยู่รอดได้และสามารถอยู่รอดได้ในโลกที่โกลาหลในปัจจุบันได้ดีมากขึ้นนะการเปิดโอกาสตรงนี้ ผมเองเนี่ยมีความตั้งใจอย่างมากนะที่อยากจะให้คนเราเนี่ยสามารถสวมหมวกหลายชั้นได้ชั้นที่อยู่สูงสุดก็คือความเป็นประชากรไทยนะประชาชนของประเทศไทยแต่ ลงมาจากนั้นนะครับ คนมีเชื้อชาติอะไรคุณมีเชื้อชาติอื่นๆเนี่ยทุกคนควรจะมีความภูมิใจได้ มันมี คุณพ่อเคยเล่าให้ผมฟังครับคณะกรรมการสมานฉันท์ท่านอนันต์เป็นประธาน แล้วคุณพ่อก็อยู่ในนั้นด้วยประชุมแรกเนี่ย ท่านอนันต์ถามว่าใครในที่นี้มั่นใจว่า มีเชื้อชาติไทย 100% บ้าง ทั้งห้องไม่มีใครยกมือ แล้วท่านอนันต์ก็ยกมือตอบว่าผมเป็นเจ๊กกับมอญ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราขยายตรงนี้ครับซึ่งมันมาเกี่ยวโยงกับการที่อาจารย์นิธิบอกว่าเราจะต้องเปลี่ยนเป็นรัฐสมัยใหม่เปลี่ยนกองทัพแห่งชาติเนี่ยมันพ้องกับมันต้องไปควบคู่กับการนิยามความเป็นไทย ใหม่ ขึ้นมาว่าเราจะขยายความ ตรงนี้ได้ยังไงบ้างครับ แล้วก็มีอีกอเนกโดตหนึ่งที่อยากจะเล่าเพื่อนสนิทของผมเนี่ยผมเนี่ยหลายๆคนอยากจะทราบว่าผมเนี่ยทำกาแฟด้วยกันทำกาแฟอยู่นะเพื่อนสนิทของผมเนี่ยเป็นหลานของหลวงวิจิตรวาทการ คนที่คิด concept ด้าน Thainess เนี่ย แล้วมันมีพี่คนหนึ่งครับที่หน้าตาฝรั่งเกิดที่เมืองไทยและรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไทยเขาปลูกกาแฟอยู่บนดอยเป็นพี่ที่เก่งมากนะในการปลูกกาแฟเรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ ทำงานกับคนรู้ว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไทยพูดไทยชัดเจน แต่ แล้วหลานของหลวงวิจิตรวาทการเนี่ยเป็นเจ้าของโรงคั่วซึ่งซื้อกาแฟพี่คนนี้อยู่ แล้วผมเนี่ยก็ช่วยหากาแฟพวกนี้ครับให้ supply ให้ร้านของพี่เขา แล้ว description ของกาแฟตัวเนี้ยผลิตโดยพี่หน้าฝรั่งเนี่ย description มันถูกบอกว่าเขาเป็นคนอเมริกัน ที่ปลูกกาแฟอยู่บนดอยแล้วผมก็รีบโทรไปหาพี่เจ้าของโรงคั่วเลยซึ่งเป็นหลานของหลวงวิจิตรนะว่าเฮ้ยเราควรจะเปลี่ยนว่าเขาเป็นคนไทยเชื้อสายอเมริกันที่ปลูกกาแฟบนดอย แล้วเขาก็ยอมเปลี่ยนให้ เพราะถ้าผมพอยของผมก็คือขนาดหลวงวิจิตรยัง agree กับผมว่าอย่างน้อยความเป็นไทยมันควรที่จะเปิดกว้างได้แล้วมาถึงยุคสมัยเนี้ยผมว่าเราต้องมาถกกันเรื่องนี้ว่ามันเป็นอะไรได้อีกบ้างครับ ในใบสมัครเป็นอาจารย์ที่ธรรมศาสตร์เนี่ยมันจะมีช่องเป็นกระดาษที่เก่ามากสีฟ้าไม่รู้อาจารย์ต้องกรอกหรือเปล่ามันจะมีเชื้อชาติอยู่ผมกรอกว่าผมเป็นมาลายูนะครับ เพื่ออยากจะพยายามทำให้ได้ว่าคุณสามารถมีเชื้อชาติอื่น ๆ ได้ทั้งที่จริงๆแล้วมาลายูมันก็มีปัญหาของมันนะคือหมายถึงว่าไม่รู้มันคืออะไร แต่ว่าอย่างน้อยผมอยากนิยามตัวเองว่าผมสามารถมีเชื้อชาติอื่น ๆ ได้ และ เป็นคนไทยได้ สามารถรักประเทศไทยได้เทียบเท่ากับคนอื่น ๆ ที่อาจจะมี นิยามตัวเองอัตลักษณ์ที่ใกล้เคียงกับความเป็นไทยในแบบดั้งเดิมมากกว่า คือผมคิดว่าการที่ เราจะพัฒนาไปถึงกองทัพ แห่งชาติ เราจะไปพัฒนาไปถึงรัฐสมัยใหม่เนี่ยความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องมีคือต้องนิยาม ความเป็นไทยใหม่และเปิดกว้างให้มากกว่าเดิมเพื่อ survival ของเราเอง เพื่อความอยู่รอดของเราเอง เพื่อ economy ของเราเอง เพื่อการพัฒนาทางเศรษฐกิจที่จำเป็นอย่างมากที่ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยจะต้องมองทางออก หลาย ๆ ช่องทางไว้ครับซึ่งอาจารย์พูดเรื่องนี้ใน chapter 1 chapter 2 ครับ chapter ต่อมา chapter 5 ที่ผมอยากจะพูดถึงคือกองทัพมีไว้ทำไม อาจารย์นิธิเนี่ยบอกว่ากองทัพมีไว้ทำไม แล้วก็พูดว่าในสังคม ปัจจุบันสังคมโลกปัจจุบันที่มีการค้าขาย มีการแลกเปลี่ยนทางการค้าซึ่งกันและกันประเทศมี globalization ที่อยู่บางคนบางประเทศก็จะอยู่ใน WTO มีสถาบัน ต่างประเทศที่ทำให้หลายประเทศทำงานร่วมกันได้มากขึ้น ถึงเวลาที่บางทีเราอาจจะไม่มีกองทัพแล้วหรือเปล่าก็ได้ความจำเป็นของกองทัพลดลงหรือเปล่า และต้องหา นิยามของตัวเองให้ได้นั่นก็เป็นคำถามเชิง rhetorical ให้ไปถามตัวเองว่ากองทัพที่มีอยู่เนี่ยในสถานการณ์ปัจจุบันมันยังเป็นยังไงบ้าง ซึ่งผมเลยนิยามอาจารย์ นิธิว่าเป็น liberal institutionalism คือคนที่เชื่อว่าสถาบันระหว่างประเทศเนี่ยจะทำให้สงคราม ซึ่งอาจารย์เนี่ยเชื่อไปไกลเลยนะครับว่ามันจะไม่มีสงครามแล้ว ว่าการที่แต่ละประเทศมีความผูกพันซึ่งกันและกันมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนเนี่ย มัน จะทำให้การโอกาสในการเกิดสงครามน้อยลง เพราะฉะนั้น อาจจะไม่จำเป็นแล้วหรือเปล่าที่จะต้อง มีกองทัพ แต่ผมก็อยากจะถามอาจารย์นี้ที่เหมือนกัน ถ้าสมมุติเรา ท่านยังมีชีวิตอยู่นะว่า ในสถานการณ์ปัจจุบันที่ตอนนี้ทุกคนพูดถึงว่าระบอบ เสรีนิยมโลกเนี่ยมันกำลังล่มสลายแล้ว ประเทศที่สร้างมันมาเนี่ยถอนตัวเองออกไปในจากระบบนี้ มันกำลังล่มสลายลง และถ้ามันล่มสลายลงแล้ว ทุกๆนักคิดพูดแบบนี้นะครับล่มสลายเปลี่ยนไปแล้วไม่เหมือนเดิม ในสถานการณ์นี้ อาจารย์นิธิยังจะถามตั้งคำถามเหมือนเดิมหรือเปล่า คือคนที่เรียน security study มาเนี่ยจะรู้ว่ามันมีความสัมพันธ์มาตลอดอยู่แล้วครับ แต่แค่ อยากให้กองทัพทำได้ดีกว่าเดิมเนี่ยสิ่งที่ agree ร่วมกันคืออยากให้ professionalize อยากให้โฟกัสในการที่จะปกป้องเป็นรั้วของประเทศที่ มุ่งเน้นกับศัตรูของต่างชาติ ก็เลยอยากจะถามถ้าอาจารย์นิธิยังอยู่เนี่ยในโลกสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยท่านอาจารย์ยังจะตั้งคำถามแบบเดิมหรือเปล่า หรือว่าอ่ะมันมีคำตอบที่ชัดเจนอยู่แล้ว เพียงแค่ กองทัพต้อง พัฒนาตัวเองต้อง reform ตัวเองไปให้มีประสิทธิภาพในเรื่องนั้นครับ ซึ่งเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากในโลกที่มีความโกลาหล ในปัจจุบันอยู่ ในโลกที่อเมริกาแข่งแย่งชิงดีกับจีน ในขณะที่อาจจะเกิดสงครามได้อีกรอบหนึ่ง หลายประเทศกำลังพูดถึงการมีอาวุธนิวเคลียร์ของตัวเอง ญี่ปุ่น เกาหลี เยอรมัน ทุกประเทศกำลังพยายามคิดว่าฉันต้องมีด้วยหรือเปล่าในเมื่ออเมริกา ไม่จะไม่ช่วยฉันแล้ว ในโลกที่ มีตัวอย่างอยู่ที่ตอนที่ Pearl Harbor เนี่ยญี่ปุ่นบุก Pearl Harbor ก่อน เพราะว่าถูก oil embargo ถูกกีดกันทางการค้า ถ้าสหรัฐ บุกจีน pressure จีนเยอะๆกีดกันทางค้าจีนเยอะๆ จีนอาจจะยกกองทัพมาบุกอะไรสักอย่างหรือเปล่านะมันมีโอกาสในการที่จะเกิดสงครามได้สูงมากในหลายๆประเด็น การที่นะถ้านักเรียน IR ทุกคนจะรู้จัก Peloponnesian War นะ Peloponnesian War ระหว่างเอเธนกับสปาร์ตัน 2,400 ปีที่แล้ว คือสปาร์ตันเนี่ยเป็นอำนาจดั้งเดิม เอเธน rise ขึ้นมา มาต่อสู้กับสปาร์ตันฉะนั้นก็เลยต้องรู้สึกว่าต้อง attack ก่อน point ของผมก็คือเราอยู่ในโลกที่สงครามการค้าเนี่ยจะพัฒนาไปเป็น hot war ได้เสมอ และในสถานการณ์นี้อาจารย์นิธิจะยังถามแบบเดิม หรือเปล่า ซึ่งในมุมมองไทยเองนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะว่าเรากองทัพเนี่ยต้อง modernize ไปในเชิง professionalize มีอาวุธที่ทันสมัย พวกเกาหลีเหนือ พวกทหารเกาหลีเหนือแฮกเกอร์เกาหลีเหนือเนี่ยเขาใช้ล็อบบี้ในกรุงเทพของโรงแรมดัง ๆ ในการแฮกเข้าไปในการปฏิบัติการ เจ้าของผู้บริหารของบริษัทที่ provide email service บริษัทหนึ่งที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลกบอกผมว่าในปีที่เลือกตั้งเนี่ย เขาวัดจาก การถูก attack เข้า email system เขาเนี่ยประเทศไทยถูก attack เป็นอันดับ 4 ของโลก เป็นรองแค่ไต้หวันหรือประเทศอะไรเนี่ย เพราะฉะนั้นมันมี threat ตรงนี้อยู่จริงนะปัญหาของประเทศเราคือกองทัพไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่น ให้ประชาชนเนี่ยยอมรับกับการพัฒนาของกองทัพที่ควรจะเป็นได้ คือมันเป็นเหมือน vicious cycle ครับ กองทัพ การที่กองทัพ การที่กอรมนมามุ่งจำกัดงานวิชาการ การที่กองทัพมามุ่งดูว่าใครโพสต์ Facebook อะไรมาจับจ้องการ suppress มาจับจ้องตอบสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นภายในประเทศมากเกินไปเนี่ยมันเป็นปัจจัยมันเป็น trade off ทำให้กองทัพไม่สามารถ professionalize ได้ไม่สามารถ transform ไม่สามารถ modernize ได้ไม่สามารถพัฒนาไปเพื่อต่อสู้กับภัยคุกคามที่เขามีหน้าที่ที่ควรจะทำอย่างเพราะอะไรเพราะประชาชนจะตั้งคำถามตลอดเวลาในสภาในการออกงบประมาณต่างๆจะซื้อนู่นซื้อนี่เนี่ยประชาชนไม่อยากให้ซื้อเพราะประชาชนไม่มีทางเชื่อใจ มันมีรุ่นพี่ที่ผมเคารพอยู่ ผมมองเขาว่าเป็นทหาร professional ในกองทัพนะซึ่งคุยกับผมบ่อย มันมีแนวคิดในกองทัพว่าจะตั้ง Cyber Force อยู่ Cyber Force คือ เพื่อที่จะปกป้องเราจากการ attack จากต่างชาติภัยคุกคามเข้ามาในประเทศไทยนะระบบนู่นระบบนี่ที่มาจากเกาหลีเหนือมาจากประเทศที่เป็นปริปักษ์ต่อประเทศไทยได้เนี่ยซึ่งเป็นแนวคิดที่ผมคิดว่าถ้าเรามี ทหารที่ professional อยู่แล้วทหารแห่งชาติอยู่แล้วเนี่ยมันควรจะทำได้ แต่พอมันมีข่าวออกมานะพอ พูดกันในสภาแล้วก็มี I.O. เปิดโปงออกมาเนี่ยผมเท็กซ์ไปหาพี่เขาว่าพี่ไม่มีทางได้เลยครับ ไอ้ Cyber Force ที่มันควรจะได้เนี่ยเพราะประชาชนจะไม่เชื่อประชาชนจะไม่เห็นด้วยไม่อยากที่จะให้เงินไปซื้อตรงนี้เพราะว่ากลัวที่ว่าจะเอาเงินตรงนั้นกลับมาใช้กับประชาชนตัวเองเอาศักยภาพตรงนั้นใช้กับประชาชนตัวเองเพราะนี้มันเป็น vicious cycle ที่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะออกมาตรงนั้นไงเพราะฉะนั้นกองทัพเนี่ยต้องเข้าใจว่าการดำเนินการภายในประเทศของกองทัพเองเนี่ยเป็นผลทำให้กองทัพอ่อนแอลง นะถ้ามองจากในมุมของภัยคุกคามต่างชาติการที่จะตอบโต้เนี่ยมันทำให้ไม่มีประสิทธิภาพไม่มีเงินมา modernize ได้ นี่ก็อยากจะฝากไว้ว่า อาจารย์นิธิเนี่ยจะถามเหมือนเดิมไหมหรือว่าจะหยุดแค่ว่าเฮ้ยเราต้องมีกองทัพแล้วเราต้อง modernize ให้ได้และจะ modernize ตรงนั้นยังไงแต่ใน chapter 5เนี่ยอาจารย์นิธิ ไม่ได้ตั้งแค่ว่ากองทัพมีไว้ทำไมนะครับในประโยคสุดท้ายถ้าสังเกตดูแกพูดว่าโรงพยาบาลมีไว้ทำไม มหาวิทยาลัยมีไว้ทำไมคือเป็นคำถามเชิง rhetorical มากกว่าว่าทุกองค์กรในโลกที่มันพัฒนาไปถึงระดับนี้แล้วในโลกที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยทุกองค์กรทุกสถาบันภายในประเทศต้อง ตั้งกับมองกลับมาในประเทศตัวเองว่า เราจะ มีคงอยู่ไว้ทำไม chapter ที่ 8 ครับพูดถึงเรื่องรัฐประหารนะว่าเริ่มต้นด้วย กลิ่นของรัฐประหารอาจารย์ก็บอกว่าเอ้ยพวกเราควรจะดมกลิ่นมันได้สักทีนะซึ่งผมคิดว่าเรามีความชำนาญมากขึ้นแล้วหลังจากในคนที่อายุต่ำกว่า 40 ลงมาก็มี 1992 มี 2006 มี 2014 นะ ถ้าถามว่าจะเกิดตอนนี้ไหมเนี่ยหลายผมก็คิดทุกคนคงเชื่อว่ามันไม่เกิดแต่ว่าการที่ก่อนที่มันจะเกิดนะครับผมว่าพวกเราน่าจะรู้ได้ละอย่างน้อยก็ปีหนึ่งก่อนหน้าว่ามันมีโอกาสมันจะมีหินมันจะมีอะไรบางอย่าง criteria ที่มันจะต้อง ทำให้มันเกิดขึ้นแล้วผมมีเรื่องที่จะเล่าเรื่องหนึ่งครับตอนที่อยู่อเมริกาเนี่ย มี pollster นะคนทำโพลให้กับ คุณลุงสามปอ อยู่ที่ประชุมเดียวกันครับ แล้วเขาเล่าให้ผมฟังว่าก่อนที่จะทำอะไรแบบนี้มันมีการทำโพลตลอดเวลา คือหมายถึงว่าก่อนที่จะยึดอำนาจเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือทัศนะคือความคิดของประชาชนที่อยู่ โดยเฉพาะในบริเวณกรุงเทพมันมีการทำโพลอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น moment ที่ตัดสินใจเดินหน้าเรื่องนี้เขารู้แล้วว่ามันจะเป็น bloodless coup มันจะไม่มีการตอบโต้จากประชาชน เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะที่เราต้องรู้ว่ามันมี mechanics อะไรบ้างในการที่จะเกิดรัฐประหารขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าถามตอนนี้ผมคิดว่ามันน่าจะยังไม่ชัดเจนมากว่ามันจะมีโอกาสในการเกิดขึ้น แต่ว่าถ้ามันจะเกิดเนี่ยผมว่าเราเนี่ยอาจจะสัมผัสได้จะได้กลิ่นมันครับอาจารย์นิธิพูดเรื่องนี้ตอน chapter 8 chapter 12 chapter 10 ผมchapter 10เนี่ยอาจารย์พูดถึงเรื่องสิงคโปร์เยอะเรื่อง rule of law นะคือผมเนี่ยอ่านงานอาจารย์นิธิในเล่มนี้ทั้งหมดเนี่ยรู้สึกได้ว่าแกไม่ได้เป็นนักประชาธิปไตยอย่างหัวชนฝา คือก่อนหน้านี้แกบอกว่าประเทศไทยไม่มีทางเป็นประชาธิปไตยด้วยซ้ำคือวัฒนธรรมของเราจะไม่เอื้ออำนวยนะและแกก็ชอบยกตัวอย่างสิงคโปร์ แล้วแกพูดอยู่คำหนึ่งครับสิ่งที่จำเป็นที่สุดเนี่ยในมุมมองของพวกเราของแกเนี่ยคือ rule of law นะคือการเป็นนิติรัฐให้ได้ ซึ่งผมเชื่อเองเนี่ยก็มาตั้งคำถามว่าเป็นไอเดียที่ interesting นะน่าสนใจและ practical แต่ก็มีความอันตรายอยู่ในการคิดแบบนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนเก็บไปขบคิดกันครับว่าแกเนี่ยไม่ได้เป็นนักประชาธิปไตยหัวชนฝานะยอมรับได้ ในการ ในประเทศที่จะอาจจะเป็นเหมือนสิงคโปร์แต่ deliver สามารถ deliver ในเรื่องเศรษฐกิจได้ สามารถมีนิติรัฐ มีกฎหมายกฎชัดเจนใครทำผิดต้องรับผิดชอบสำหรับอาจารย์นิธิผมมองว่าสำหรับแกเรื่องนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าครับ ใน chapter ที่ 2 แกพูดถึง conversation ระหว่างแกกับคุณบรรยง พูดถึงการ engage technocrat การ reform ในสภาวะของเผด็จการเนี่ยมันทำได้จริงไหม ซึ่งผมเนี่ยทำให้ผมคิดว่า conversation หรือว่าบุคลากรอย่างคุณบรรยง ซึ่งผมเนี่ยกลุ่มเขาอยู่ในกลุ่มของเขาเรียกว่า Burkean Conservative Burkean Conservative หมายว่าคนที่เป็น conservative แต่ enlighten มากพอ แต่กระจ่างมากพอมีความ open มากพอที่จะคุยกับคนที่เห็นต่างได้ หรือมีความเห็นอกเห็นใจในเรื่องประชาธิปไตย ในเรื่องสิทธิมนุษยชนได้ ซึ่งเราเห็น figure แบบนี้เริ่มพูดมากขึ้นในทุกวันนี้นะท่านอนันต์ผมมองท่านอนันต์เป็นหนึ่งในนั้น และมีคนอื่นๆอีก ซึ่งตรงนี้ครับผมคิดว่ามีความ จำเป็นอย่างมากในการเปลี่ยนแปลงของเราเราจะจากรัฐ patrimonial กลายเป็นรัฐใหม่ๆกองทัพอาณานิคมเป็นกองทัพแห่งชาติเนี่ยเราต้องการคนพวกนี้ เป็นอย่างมากคือในรอบที่แล้วเนี่ยก็เลือกผมคิดว่าหลายๆคนข้ามมาเลือก ฝั่งตรงข้ามเสื้อส้ม ในรอบต่อไปเนี่ยผมว่ามันจะมีคนแบบนี้ที่พวกเราต้อง engage คนที่เห็นต่างคนที่อยากจะเปลี่ยนประเทศต้อง engage และเป็นกลุ่มคนที่ตอนนี้ผมคิดว่าไม่มีทางลงในทางการเมืองนะไม่รู้จะไปเลือกตั้งและอาจจะกาไขคือต้องขอดต้องคุยเรื่อยๆต้องเปิดโอกาส สิ่งหนึ่งที่ คนที่คิดว่าตัวเองมีแนวคิดก้าวหน้าต้องเชื่ออยู่เสมอก็คือเชื่อในศักยภาพของมนุษย์ในการเปลี่ยนแปลงในการเปลี่ยนแปลงความคิด individualism ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยต้องเปิดโอกาสเราไม่เชื่อใน capital punishment เพราะว่าไม่เชื่อในโทษและโทษประหารเพราะว่าเชื่อว่าในที่สุดแล้วมนุษย์อาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้นะไม่ว่าคุณจะ background คุณจะเป็นยังไงอดีตคุณจะเป็นยังไงคือผมคิดว่าตรงเนี้ยเราต้องเปิดพื้นที่ในการ ข้ามค่ายในการพูดคุยกับกลุ่มคน แบบนี้ มากขึ้น และในรอบในเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับคือผมเนี่ยได้รับคือเครือญาติผมเนี่ยอาจจะรอบที่แล้วเนี่ยอาจจะโหวตรวมไทยสร้างชาติเยอะพลังประชารัฐเยอะนะ เมื่อไม่ผ่านมาเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านเนี่ยเขาเริ่มพูดกันแล้วว่ารอบหน้าเนี่ยเขาจะให้โอกาสพรรคประชาชนแล้วนะเพราะฉะนั้นน่ะมันเป็นไม่ได้ที่มันจะมีการข้ามกันระดับนี้นะถ้าเรามีความเชื่อว่ามนุษย์สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยเหตุผลด้วยการพูดคุยผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากและผลสิ่งที่ผมได้จาก conversation กับคุณบรรยงด้วยตัวเองแล้วก็จากการที่ได้อ่านงานของอาจารย์นิธิใน chapter ที่ 12 chapter ที่ 22 เป็น chapter สุดท้ายที่ผมจะพูดถึงครับพูดถึงเรื่องการปฏิรูป จากข้างล่าง อาจารย์เนี่ย cite โฮเซริซาลนะโฮเซริซาลเป็น นักคิดแล้วกัน intellectual เป็นนัก ที่ push พยายาม push เพื่อความเปลี่ยนแปลงในฟิลิปปินส์ครับแต่ว่าเป็นคนที่ push ในเรื่องการเปลี่ยนผ่านอย่างสันติภาพไม่ใช่ไม่ไร้กำลังว่าไม่ได้ใช้กำลังซึ่งเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันต้องเกิดจากความเห็นชอบจากข้างบนด้วย top down ด้วยนะไม่ใช่แค่ข้างล่างอีกถ้าข้างล่างเดี๋ยวก็จะเป็นกบฏที่เกิดเป็นความโกลาหลต่อไปอาจมีเผด็จการในฝั่งกบฏฝั่งซ้ายขึ้นมาแทนที่ซึ่งก็มีให้เห็นตัวอย่างอยู่ค่อนข้างเยอะใน chapter เนี้ยการปฏิรูปจากข้างล่างเนี่ยทำให้ผมนึกถึงว่าเวลาเรามองการเปลี่ยนผ่านทางประชาธิปไตยอะไรก็ตามเนี่ยครับ มันจะเกิดขึ้น จาก ภาษารัฐศาสตร์อาจารย์น่าจะ familiar ของเขาเรียกว่า regime split นะการที่ หรือว่า elite fragmentation หมายถึงว่าการที่อำนาจคนที่ผู้มีอำนาจหรือชนชั้นนำเนี่ยแตกแยกกันเองซึ่งนั่นแหละครับจริงๆมันก็คล้ายๆกับสิ่งที่ผมพูดเรื่องที่กับกลุ่มท่านบรรยงกับคนที่เป็น Burkean Conservative ในการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างครับ มันต้องมี เสมอถ้าเรามองการเปลี่ยนแปลงในพม่าในยุค 2010 เนี่ย มันไม่ใช่แค่องซานซูจีนะครับที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เพราะว่ามันมีทหารอย่างเต็งเซงที่เป็นประธานาธิบดีในตอนนั้นเนี่ยเห็นชอบที่ต่างจาก hardliner จากฝ่ายทหารสุดโต่งของเขาว่าอยากจะถึงเวลาแล้วที่จะเปลี่ยนแปลงคือมันมีองมันจะมีสองคนเกือบเกือบเสมอนะว่ามันจะมีคนที่อาจจะไม่ได้รับเครดิต แต่ว่าเป็นคนที่ช่วยเหลืออยู่ตรงนั้นเต็งเซงกับองซานซูจี ถ้าเรามองการเปลี่ยนผ่านในเซาท์แอฟริกา มันจะมีคนขาวอยู่ ซึ่งเป็นผู้นำในตอนนั้นเหมือนกันเรารู้จักเนลสันแมนเดลาแต่มันจะมี FW de Klerk ที่มีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน ไม่ได้ค้านแบบหัวชนฝา ถูก pressure อาจจะถูก pressure ก็ได้ไม่รู้ motive เขาคืออะไรแต่อย่างน้อย เปิดมากพอรักสันติภาพมากพอที่จะพร้อมให้มันมีการเปลี่ยนแปลง ก็เลยอยากจะเชียร์ให้ว่าอาจจะต้องมองหาโอกาสตรงนี้เวลา regime ของเราผู้นำของเราเริ่ม split กันมากขึ้น เริ่มอ่อนแอลงเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นโอกาสที่จะทำให้ เราทุกคนที่อยากจะสร้างความเปลี่ยนแปลงเนี่ย ใช้โอกาสตรงนี้ได้หรือเปล่า และก็อยากจะให้โอกาสคนที่อยู่ภายในเหมือนกันอาจารย์แบบพูดถึงคนที่อยู่ในกองทัพ คนที่อยู่ในสถาบันต่างๆ ในการเมืองในที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงเนี่ย สำคัญมากในระบอบราชการคนรุ่นใหม่ที่อยากจะเปลี่ยนแปลงที่จะต้องเกี่ยวก้อยไว้ เราจะต้องยื่นมือเข้าไปคุยพูดคุยและแลกเปลี่ยนและสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้ได้เพื่อรอ moment นั้นเวลา regime เกิด split elite เกิด fragment ขึ้นมาครับ ก็อยากจะฝากไว้ประมาณนี้ครับ